นี่หมอกกระทังก็ได้นี่
ของชิ้นชิ้นหนึ่งมีสี่ชื่อผู้ใดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ผาไม่เหี้ยผากระจาด น้องทงว่าหยังก่อ ผากระแตะ <laughs> โอ้ย โดยบ่เป็นหยัง ดีใจบ่หรือจังใด
โดย
ให้นี่ให้ดีใจ
โดย
เจ้าพี่น้องเอ้ย
จะไปเลย
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี รอบค่ำพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะเปิดคลิปมากันเนาะพี่น้องเอ้ยทางบาลี กับช่องบาลีสายบุญเนาะบาลีไปซื้อ เพิ่นเอิ้นหยังล่ะบ้านเฮา
เอาไปเหี้ย
ผาไม่เหี้ย บ่เชียงว่าผากระจาดลุงเฮิมว่าผาไม่เหี้ย
อันเดียวกันแหละ
เดียวกันบ่
เดียวกัน
น้องทง
กระแตะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยน้องทงผากระแตะบ่เชียงว่าผากระจาด ลุงเฮิมว่าผาไม่เหี้ยพี่น้องเอ้ยบอลี่ก็กำลังเชื่อว่าผากระจาด
บ่อันนี้คือว่าบ้านเฮานี่ใครมาว่าพาไม่เหี้ยนี่เพิ่นชู้รถ
อ๋อ
พากระจาดเพิ่นก็ฮู้กระแตะเพิ่นก็ฮู้อีกนะแต่กระแตะนี่อาจยังบ่มั่นใจว่าสิฮู้
ของ ชิ้นชิ้นเดียวกันแต่ว่าเรียกไปได้หลายๆชื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้า
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ห้องไปบ่คือกันเนาะ
เจ้า
คือกันกับโอขัน
หัน
กระบวย
แม่น
มันอันเดียวกันแต่ว่ามีหลายชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาบอลี่ไปซื้อมา4แผ่น พี่น้องเอ้ยแผ่นละ50,000หรือว่าแผ่นละ100 บาทนั่นแหละเนาะ4แผ่นก็400พี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่น อ้อมมาก่อนถ้าบ่พอเดี๋ยวก็จังไปซื้อมาให้เพิ่น อีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโดย พี่น้องเอ้ยเนาะ4แผ่นพี่น้องเอ้ย ทรงโมเดิร์นบ่ มันบ่แม่นโมเดิร์นหรอวะมันชงไปทางบ้านเฮา พี่น้องเอ้ยโดย น้องธงบ่เชียงพี่น้องเอ้ย
บาย
หากมาบ่
ก็อยู่นี่แต่เช้าพู้นแหล้ว
บ่อ้ายมาเข้ามารอบนึงแล้วได
ก็
เจ้าไปตัดไม้แล้ววะ
ไปตัดไม้
<laughs> ตอนนั้นบาลีเข้ามาเห็นแต่เอื้อยเพิ่นเอื้อยหยังก่อ
ไปดวงหมออยู่หั่น
บ่แม่นเอื้อยว่าไปมาเพิ่นเป็นน้องครับ25 ปีนึงเพิ่นว่า
ไผ
ลูกป้านี่นะ
มีอีกบ่สารน้องทง
อ้าวก็ ลูกที่เราอยู่ประจำนั่นแหละ
ลูกผู้เพิ่นมีลูกหั้นเด้
อ๋อผู้นั่นบ่ ที่มีลูกอ่อน
บาลีไปเอิ้นเราเอื้อยเราว่าน้องข่อยเป็นน้องเจ้าแล้วเราข่อย25 ปีนึงเรา
แม่นแม่นน้องผู้นั่นน่ะ
<laughs> ข่อยเฒ่าบ่เราอะ บ่แม่นว่ะ พี่น้องเอ้ย ให้เกียรติเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาเจ้า พ่อบ่ไม่บัดนี้น้องธง
ก็ยังบ่พอปานใดดอก ยังสิไปหาตัดมาอีกเพราะว่า ตัดได้น้อยเดียวนี่
ปะบ่อีหลี หาเหือหาเฮงนี่
เนาะ
ลุยซะ
<laughs> คือเสียงคอยแท้
ได้ไดก็
ลุยก็
ยืนก่อนอยู่แห้ง
พี่น้องเอ้ยมายกผักกระจาด
แล่นรถเข้าไปใกล้บ่รู้ว่าเอาไว้หม้องใดเลยนะ
คอยเข้าไปพุ่นไปยังบ่ดี
เอาไปพูดเลยบ่
เนาะมาข่อยสิไอ้นี่จำให้
โดย
เอารถเข้าใกล้ๆ
ไปใกล้ๆพุ่นเนาะจังดึงลงดึงลงรถเนาะ
มีจักแผ่นนี่
สี่แผ่น
อ๋อ ใช่เพิ่นก็ได้เนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย สิบ่เหยียบไม้เพิ่นบ่บ่เชียง
เลยไปเลย เลย
ตรงเลยเนาะ
แท้แท้นี่
โดย มาน้องทงเฮาเดี๋ยวรบกวนทำมาเสียงเพิ่นเดี๋ยวเอาดินออกก่อน
เตะเล่น
กระเตะ น้องทงว่าหยังก่อ
กระแตะ
กระเตะบ่ลุงเฮิมเว้าพาไม่เฮีย ลุงอันนี้คือหยังลุงอันนี้
ใส่
บ่ถามลุง ฮะ ผ่านว่าพากระจาด ป้าเอิ้นหยังอันนี้
กับผักกระจาด
เจ้าของเฮือนมันได้เอิ้นหยังอันนี้ฮะนะ
บ่ฮู้เอิ้นไปนำเพิ่น
ภาษาร้อยเอ็ดเพิ่นเอิ้นแนวใด มีบ่อยู่ร้อยเอ็ด
เอาเราอยู่ร้อยเอ็ดประชานี่นะ
เอาเราได้ผัวร้อยเอ็ด
แม่นบ่แม่ อยู่จักปีร้อยเอ็ดน่ะ
เบิ่งน้องทงเฮา
ฮะ
บ่ค่อยๆง่ายมาเด้อ
แล้ว
เดี๋ยวเด้อ
ใช่ละพี่น้อง
คิด
เอาไว้ให้ก่อน
นี่หมอกกระทังก็ได้นี่
ของชิ้นหนึ่งมีสี่ซื่อผู้ใดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ผาไม่เหี้ยผากระจาด น้องทงว่าหยังก่อ ผากระแตะ <laughs> พี่น้อง <laughs> เอิดบ่คือกันอหลีหรอ เด้อเด้อลุงเด้อมันดีดได้นี่ ผุ่นน้ำก็มาเสิร์ฟพร้อมเลย
ป้าอันนี้หลานเจ้านี่ไปมาแต่เฮือนอันเอ้ยผลหม้อนี่นะ
โดย
น้ำนี่
เฮิบ
โอ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
้
เอามาแต่ไสอันน่ะเจ้า น้ำนองบ่
บ่แล้ว
<laughs> อ๋ออันโรงงานเพิ่นนี่บ่ โอ้น้ำกินแล้ววะ โดยพี่น้องเอ้ย
เอาทางไหน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ดีบ่ต้องทง
รถบอลลี่มีรอยรอบหนึงเลยรอบเช้าฮะ ยาวอีกแล้วน้องเอ้ย
เอาโลด
เฉียวกับมอไซค์เพิ่น
เอาอีกจักร้อย
ร้อยมันนี่ร้อยผักกระจะ
<laughs> วันนี้ลอยมากระจาด เช้านี้ลอยมอไซค์พี่น้องเอ้ย
นี่รถทางกระจาดบาด
โดย 4แผ่น
เฮาหลุดบุกอยู่แล้วพี่บอดี้มาทางนี้ทางนี้
ได้บ่
ได้
นักรบก็ต้องมีบาดแผลพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องธรรมชาติ ครับ
แต่มวยก็ยังมีคิวแตกเนาะ
<laughs>
ตัดผมมีบาทคือกัน
มีบ่เจ้ากะ
มีอยู่บาทที่ตา
โอ้ใช้บ่งไหน
มันก็จะดีแล้วดอกนะน้ำก็
มีของ
ชมโมเดิร์นบ่นี่ลุง
มาแล้วมันยังอยู่
<laughs> คักแท้นี่
แต่ว่าได้ต่อสังกะสี กันเพราะว่าเป็น6 ฟุตเนาะ
โดย
เป็น8อยู่พอดีเลย
ห่าน
แล้วมันต่อ
ต่อได้อยู่บ่
ถ้าเราสิยับเขามันพอดีมันสิพระนะ <laughs> มันสั่นคอดมันสั่นละยันพระนะ
โดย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 
เลยเขาสิต่อเอา ต่อถึงเทิง
แล้วแต่สร้างแล้วนั่นพี่น้องเอ้ย
ยับเขามันสิพระเลยคันสมมติว่าคนมานพระ
โดย
ที่
โดย
40ปกติมันตีนมัน50
โดย
พระ
โดย
นี่จะ40แต่ก็บ่พาดอก
มุงลงมาให้ผลไหลลงมาพี่เนาะ
แม่น เราต่อถึง
เบิดมาทางนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้อ๋อสิขุดคุมอยู่นี่อีกบ่
แม่น มันสิเสียมองนั่งที่เขากินน้ำเลย
โดยโดย
จบลงมาอีกเด่น
โอ้
ลงมาอีกเด่น
คักแล้วอ๋อแล้วก็เซ็กลงมานี่บ่หรือจังได
แม่นแม่นแน่นี่เด่น
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า ลงมาแบบนี้เนาะ
มันจะที่ได้บนนั่งที่เขากินน้ำ
โดย
นะ
นั่งกินข้าวกินน้ำอยู่นี้
แม่นความหมาย
นอนก็ได้บ่
นอนก็ได้ ตั้ง ตั้งบวงก็ได้ มันจังสิบ่แคบปานใดนะ
เจ้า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 
เอาสิ มองเดียวมันก็สิแคบแล้วบัดนี้
โดย
ถ้วยบวง แคบกระโปงเนาะ
โดยโดย
ช่วยนี่ก็มันนี่สองเสา นะ
เจ้า พี่น้อยคักแล้วคักแล้ว สบายดีเจ้าทางนี้เนาะโดยโดยโดยพอแล้วว่าเจ้าไม่ฮะ
พ่อกะกัดตื่ม
บ่พอกันตัดตื่มนี่แหละ
อ๋อกะว่ามันบ่พอก็ไปเอามาอีก
โดย
โดยโดยโดย
เอามามันก็บ่ได้แบบได้มันขดมันงอ
ใช้ได้อันใดมาจากมื้อนี้ฮะ
แม่นไปเลยไม่
ตัวนี้บ่
ขึ้นน้ำแน่
เราเอาขึ้นน้ำในแล้วเนาะ
โดย
มุงน้ำในแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้มัน
ยังสิมุงแล้วมันแดดมันขึ้นมาก็สิมุงเลย
มุงเลยว่าจังหน่อยนี่
มันตัวนี้มันแล้วตัวนี้แหละมือเล็กตัวนี้มันแล้ว แล้วก็แอมผาเลย
สิตอกเลยจังหน่อยนี่เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้หันเขาเห็นร้านก็ได้ ตัวนี้มันแล้วเลยดิ
โดยโดยโดย
ใส่รถ
โดย เอาไปมาก็พอดีอยู่เนาะ ว่าสิน้อยก็บ่น้อยพอดีปอกล็อก
มันสิลื่นกระตอบเจ้าว่าสิซื้อไหน
ลื่นอีกเนาะ
ลื่น กระตอบเจ้ามันสิรุดหนี
โดยเฮาเฮ็ดเองเฮายังเฮายืดออกได้เด้
แม่น
พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย
ยันจับชุดนี่พอดีเลยมัน ที่ถึงเลย
เจ้า
อย่ามาต่อ นี่มีสังกะสีต่อ ทางเหนียวบ่ได้ต่อทางเดียว ทางนี้พอดีเลยนะ
โดย
มาต่อกลางเดียว น้ำขึ้นต่อ
เป็นเตรียมขุดคุมนี่คุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ที แต้มหลัง
เหลือสิขุดพุ่นอีกคุมหนึ่ง
โดย อันนี้ทำไปเลยจังสิทม
แล้วจึงถมเอาไปเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย อันนี้หยุดงานเลยบ่เจ้ามานี่ฮะ
โดย
โดย
ร้อนมื้ออื่นยังไปว่ะ
ไปบ่บืนฮะ
ว่าไปอยู่มื้ออื่น
<laughs> โยหยุดหลายกับบ่มี เงินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นไปเวียกแล้วก็ลุงเพิ่นเฮ็ดบัดนี้
โดย คันแบบนี้แหละเฮ็ดคนเดียวก็ได้บ่ลุง
ได้ เดี๋ยวก็ได้
บ่ออกได้ทางบ่าย บ่เอาสแลง เอาสแลง
ปีนขึ้นไปพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดไม้สิเฮ็ดไม้หยังมันซะตัวนี้
เฮ็ดอันค้างตัวนี้แหละค้างต่อตัวนี้แหละ
เจ้า
เอาสแลงพูนน่ะไม่ใช่สแลง
เตรียมปีนนะบ่บัดนี้ เอาแล้วแหละ ผมอยู่หลายคนอยู่ตกก็สิได้ช่วยกัน <laughs> เป็นเน้นคักอยู่ดอกพี่น้องไอ้ไม้นี่เนาะ แม่ไม้ อันตั้งขึ้นจักโมงอันนี้เจ้า
ระวัง
9 โมงนี่แหละ
โมง10 โมงอยู่แล้ว
โดย
ตั้งไว้แล้วก็ไม้บ่พอแล้วก็พากันไปตัดไม้อีกโมงบ่ายโมง
โอ้ย โดยบ่ไปล็อกลมหั่น คือสิบ่ไปดอก
ตัดต่ำ
<laughs> โดย
มันบ่สูง
อยู่ที่ยอด
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องไอ้เสียว ยังต่ำละบ่ตัวนี้ฮะ <laughs> โอ้ เหยียบไปกัน ตัวนี้มันสิเดิงแล้วเราเหยียบกินเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดสิมาส่งกับสังกะสีให้บัดนี้
จะบ่ตัดบ่ตีนมัน ตีขอบ
ครับ
มันเลยตัดบ่ตัดก่อน
ตีกันบ่หรือจังตัดน้ำหลัง ยังมีกลิ่นไหม้ดิบอยู่พี่น้อง สังกะสี10แผ่น เนาะ แผ่น2เมตร2 เมตร 10พี่น้องเอ้ย อ๋อตัดตัวนั้น โอ้เข่าคักแท้เลื่อยแล้วก็ได้ <laughs> กล้วยหยกเยกหยกเยกหยกเยกพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว เบาจัน พี่น้องเอ้ย
พอมา
พ่อเพิ่นบ่ ก็เดี๋ยวบางคนมาหาชื่อเบ้นะ <laughs> แล่นมาหาพ่อเพิ่นเลย <laughs> โอ้มัน เนาะ ต้องสิง่ายเงือบแท้อันพี่น้องเอ้ย คนอ้วนขึ้นไปนั่งนะบึ้มลงไปจากอันนั้นเนาะ ดีทะเลาะจอย <laughs> พี่น้องตัดอันเกรียนปลายมันออกก่อน ผมเบาบุญเบาจันพี่น้องเอ้ย ที่มีเบายาวพ่อบอกมานำกันนะ เบายาวเบาบุญเบาจันนะพี่น้องสามคนเพิ่น เมื่อเราบ่เจ้าบัดนี้ โดย พี่น้องเอ้ย โย ตัวได้ป่ะนี่ สังกะสีขึ้นเลยบ่บัดนี้ เตรียม พี่น้องเอ้ย แมท <laughs>
ทางมันได้คือบ่แตกตัดเลย
ตัวนี้ก็สิได้ตัดออกอีกเนาะ ให้มันเกลี่ยให้มันซ้ำกันพี่น้องเอ้ย
กับพากันกินข้าวเที่ยงบ่จัก
โพหิวข้าวพากันหิวข้าวมาจากทางใดน่ะพี่น้องเอ้ย โพดโพ ลืมกินฮอดข้าวฮอดน้ำแหละ <laughs> มา โดยอันให้ป้านางขอบบุญขอบคุณ แม่เพิ่นอีกรอบหนึงโดยแม่บุญทวีแล้วเจ้าเด้อ โดยอ่ะ เอาบัตรกระจาดมาให้4แผ่น
ขอบคุณที่เพิ่นเอา กระจาดมาให้
โดย
มุงข้างให้กันเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบใจมาสำใดก็ขอให้ไปสำนั้นบุญทวีก็
โดย
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
โดยพี่น้องเอ้ย
มาให้ลูกให้หลานก็ขอบคุณหลายๆ
<laughs> เจ้าเจ้า <laughs> ยังว่ายังบ่อยากเป็นเนาะเราก็ได้พี่น้องเอ้ยโดย
โดย
คือบางที่เจ้าอยากมันอยากสั้นๆบ่
โดย
โตเจ้าหั่น
โต
มันเป็นแนวใดอยู่
มันเทื่อมันก็เป็น
แค่มัน
คือแบบมัน อยากไปว่าซี่หั้นนะ
คล้ายๆอ้ายสมบัติบ่เจ้าเห็นบ่อ้ายสมบัติ
บ่แต่ว่าบ่เป็นแบบนั้น
คนละแบบบ่
โดย
เออ
ลางเทื่อเฮาเป็นเช่นๆอิหยังนี่คือแบบว่ามันคือตื่นเต้นอิหยังนี่ล่ะบอกบ่ถูก
อืม อ๋ออันนี้น่ะดีใจซั่นบ่อันมา <laughs> ว่าให้ลูกหลานเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โดยบ่เป็นหยัง ดีใจบ่หรือจั่งใด
โดย
ให้นี่ให้ดีใจ
โดย
เจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นช่วยผู้ข้าก็ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญ
โดยเจ้าเจ้า
ผู้ข้าก็ไปหลายผ่าหลายปีก็บ่ได้คิดว่าสิได้สิ
โดย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้วซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ให้แล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
ให้ไปตัดไม้กับน้องทงมื้อนี้คิดพ้อมาก็ให้
ไปตัดไม้อันกับน้องธงก็ให้
โดย
กับ โดยตื้นตันเนาะตื้นตันโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ เข้านำกันที่เฮาเอามาให้มื้อนั้นก็ โอ้ได้เป็นเดือนพุ่นได้หั้นเนาะ
โดย
กินพี่น้องเอ้ย
โดย
ข้าวกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่เบิดง่ายดอกเนาะ
โดย
โดยเป็นเดือนเดือนปลายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
ที่เพิ่นยื้อมาช่วยแรงกระตุ้นแรงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
มา โดย มาจักเดือนแล้วก็จะมาแต่ไทยนี่หั้นนะ
ที่เข้า5 เดือน
เออ
เฮ็ดอิหยังแจกข้าวแจกหยังนำลูกนำผัวแล้วเรียบร้อยอิหยังแล้ว
โดย
บัดนี้เราก็คิดว่าอยู่พู้นก็บ่มีไผ ก็โตเราคนเดียวเนาะ
โดย โดยโดยโดย
ก็สิได้โค้งมาบ้านนะ
เคยตั้งแต่จะมาแล้วมีพี่น้องเอาหยังเพิ่นเอาหยังมาให้บ่ซะคือทาง YouTube เฮาน่ะ เคยมีคน
บ่เห็นแต่บ่าว
ยังบ่ทันมีบ่
โดย
โดยมีแต่แม่บุญทวีเพิ่นนี้
โดย
ผู้อื่นยังบ่ทันมีไผเข้ามาให้เนาะ
โดย
ก็เลยดีใจบัดนี้ตื้นตันเนาะ <laughs> โดย พอได้มีกระต๊อบอยู่เราก็ได้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็แล้วดอกน้ำมือพอได้อยู่เนาะ เจ้าพี่น้องเอ้ย อ่ะโดยส่ำนั้นแหละเนาะโดย
ขอบคุณหลายๆ
อยู่ดีมีแฮงเนาะเจ้า <laughs> เด็กก็ได้อยู่และมื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย คุณทีมงานเพิ่น กำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวลีเองกันเนาะลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องแล้วก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่บุญทวีเพิ่นอีกรอบหนึงที่เขามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆพี่น้องเอ้ย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีเนาะตอนค่ำๆลาพี่ลาน้องไปก่อนสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเจ้า